บริการอีเมล์โฮสติ้ง E-Mail Hosting บริการอีเมล์โฮสติ้งสมัครอีเมล์บริษัทองค์กรเพื่อรองรับการทำธุรกิจทั้งในแบบออนไลน์และออฟไลน์ การสร้างเมล์บริษัท Mail Hosting เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารทั้งในองค์กรด้วยกันเอง และยังเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารที่สำคัญระหว่างบริษัทกับลูกค้าอีกด้วย สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กร บริษัทของคุณในทุกการติดต่อของลูกค้า ด้วยการทำเมล์บริษัทโดยผู้ให้บริการอีเมล์โฮสติ้งที่คุณมั่นใจปลอดภัยในราคาประหยัด บริการอีเมล์โฮสติ้ง E-Mail Hosting โดยใช้ Host Mail Server ในไทยราคาถูกประหยัดคุ้มค่าและที่สำคัญคือระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ที่ช่วยให้คุณมี Email สำหรับบริษัทองค์กรในชื่อที่คุณต้องการในลักษณะ yourname@yourdomain com ให้คุณทำชื่อเมล์ภายในบริษัทเช่น info admin it service sale แล้วตามด้วยชื่อโดเมนเนมของคุณได้ตามต้องการ พร้อมบริการตั้งค่าระบบอีเมล์โฮสติ้งดูแลระบบฟรีใช้งานง่ายแม้บนอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตให้คุณส่งไฟล์ข้อมูลให้กับลูกค้าและภายในองค์กรของคุณได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล หมดปัญหาเมล์ขยะไวรัสต่างๆที่มากับ Email แบนเนอร์ โดยทางบริษัทได้มีบริการอีเมล์โฮสติ้ง E-Mail Hosting พร้อมใช้งาน สร้าง Email Account ให้ตามต้องการ ตั้งค่าระบบอีเมลเซิร์ฟเวอร์ Email Server รองรับการใช้งานเว็บเมล Outlook iOS Android รองรับ IMAP และ POP รองรับการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือ ระบบจัดการใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากสามารถส่งต่อไปยังอีเมลอื่นๆได้หลายอีเมล สร้างรายชื่ออีเมลที่ติดต่อประจำได้ง่าย Favorite Contact ระบบปฏิทินและตารางนัดหมาย ระบบการเชื่อมต่อศูนย์กลางเครือข่ายผู้ให้บริการ ISP ระดับประเทศ ระบบป้องกันไวรัสที่มากับอีเมล Anti Virus Protection ระบบคัดกรองอีเมลขยะหรืออีเมลก่อกวนที่ไม่ต้องการ Anti Spam Mail ระบบโดเมน T DKIM SPF และระบบ Retrieve Email ที่ทำให้การส่งออกอีเมลไม่ติด SPAM ระบบเก็บข้อมูลการจราจรล็อกอย่างถูกต้องตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ บริการอีเมล์โฮสติ้ง E-Mail Hosting เหมาะกับใครบ้าง คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจต้องการมีอีเมลสำหรับองค์กร คนที่พบปัญหาเมลขยะมากมายจากการใช้ฟรีอีเมล คนที่ต้องการปรับปรุงระบบเมลสร้างความน่าเชื่อถือ คนที่ต้องการผู้ช่วยดูแลให้คำปรึกษาแบบส่วนตัว ทำไมต้องใช้บริการอีเมล์โฮสติ้ง E-Mail Hosting กับเรา ตั้งค่าดูแลอีเมลให้พร้อมใช้งาน ไม่ต้องเสียเวลาศึกษาทำเองให้ยุ่งยาก ประหยัดค่าใช้จ่ายคุ้มค่า ครบทุกบริการมีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย บริการหลังการขายครบวงจร เพิ่มศักยภาพให้ธุรกิจคุณบนทุกแพลตฟอร์ม บริการในรูปแบบบริษัท ให้คุณมั่นใจได้ในทุกช่องทางการติดต่อ